สวัสดีครับ คลิปนี้ a2p tv ขอเสนอการอัปเกรดนะครับ OXcash อัปเกรดจากเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันสอง ซึ่งพวกเราทุกคนทุกท่านต้องรีบดำเนินการนะครับ มีขั้นตอนต่างๆดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ เราจะต้องเตรียมนะ เตรียมอะไรครับ เตรียมเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ จะเตรียมด้วยวิธีการซื้อหรือวิธีการโอนหรือเอาเหรียญมารอไว้ในกระเป๋า ที อาร์ เอ็กซ์ ขั้นต่ำนะครับ สองร้อยหกสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ก็ยังดีนะครับ หรือจะมากกว่าเป็น สามร้อย เป็น สี่ร้อย เป็น ห้าร้อย ครับ ก็พอสมควรนะครับ ถ้ามีมากก็เอาไปไว้ตรงอื่นก่อนนะครับ ก็จะดีนะครับ หลังจากนี้เราก็เอาเงินส่วนหนึ่งนะไปซื้อ Energy มาไว้ในกระเป๋าสัก ห้าร้อย เค นะครับ ก็จะช่วยในการอัปเกรดได้หลายสล็อตนะครับ เพราะการที่เราจะอัปเกรดเนี่ยนะปัจจุบันนี้นะจราจรติดขัดหมายความว่าคนมาใช้กันเยอะนะวันแรกๆนะ stage แรกคือ สองร้อย หมดไปนะครับ ห้าสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับนะเมื่อก่อนนั้น stage สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย เขาก็ใช้ ยี่สิบห้า แต่วันนี้นะครับ สี่ร้อย ต้องใช้ สี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับนะแปดร้อย ก็ สี่สิบ นะ หนึ่งพันหกร้อย ก็ สี่สิบ นะไล่ดู เพราะฉะนั้นนะ stage ละหรือว่าสล็อตละ สี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ เป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้นขอให้มีเงินในกระเป๋าเพียงพอนะครับ สาม สี่ ห้าร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะก็น่าจะพอสำหรับคนมีหลายๆสล็อตหรือผู้ที่มีมากกว่านี้ก็ลองพิจารณาดูพร้อมกับ Energy ในกระเป๋านะเมื่อเราเตรียมพร้อมอย่างนี้แล้วนะหนึ่งมีเงินในกระเป๋าเรียบร้อย เราก็ไปเข้าสู่การรับลิงก์นะครับนะรับลิงก์นะเราจะปรับสภาพกันแล้วนะลิงก์เนี่ยลิงก์ลิงก์ลิงก์ที่รับจาก upline นะใครอยู่ตรงไหนก็ตามหรือเป็นลิงก์รวมตรงนี้ลิงก์รวมชื่อ Register เนี่ยลิงก์นะลงท้ายด้วย Register นะครับ OXcash Pro Pro Private นะครับ Nearity App slash Register โอเค เราใช้ Register เป็นตัวนำทางที่จะไปสู่เวอร์ชันสองนะครับเนี่ยเขาเขียนไว้แล้ว ใช้ลิงก์นี้ไปวางใน DApp ก็คือกระเป๋านะครับ เดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งนะ ถ้าเป็นถ้าบางคนทำนะครับ ถ้าใช้ลิงก์หนึ่งเสร็จไปแล้วเราก็นะถ้าเข้าแล้วยังไปไม่สุดหรืออย่างไรนะครับ หรือติดติดขัดขัด นะครับ หรือถ้าเป็นทางสะดวกก็ใช้ลิงก์หนึ่งไปทีเดียวเลยนะ ถ้าไม่สะดวกติดขัดหรือมาทำครั้งที่สองตามมาแสดงว่าเราได้ register เรียบร้อยแล้วนะครับ register ลิงก์ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะหลังจากเรา register แล้ว เราจะมาทำครั้งสองครั้งสามครั้งสี่เราก็ใช้ลิงก์ตัวล่างนี่ครับ ใช้ลิงก์ตัวถัดมาที่มี ลงท้ายด้วยแอปนะครับนะนะ OX อ่า OXcash Pro Private Nility app เนี่ยครับเนี่ยใช้ตัวนี้นะใช้แอปเป็นตัวที่สองสำหรับเนี่ยใช้ ใช้ลิงก์นี้วางเพื่อล็อกอินแล้ว นะไล่อัพสล็อตตามที่เรามีนะทำได้นะครับ ถ้าเราใช้ เราทำงานติดติดขัดเราก็ต้องไปใช้ลิงก์สองเพราะว่าลิงก์แรกเป็นแค่ลิงก์นะลิงก์ register ครับหลังจากนี้เราก็ไปเข้าสู่ นะครับอ่าไปเข้าสู่นะเริ่มต้นที่ <laughs> นะตอนลิงก์โปรของเรา เราก็จะ มาแนะนำให้รู้จัก นะในจุดเริ่มต้น สักเล็กน้อยนะครับอ่าเริ่มที่ตรงนี้ครับ นะเริ่มต้น นะจากลิงก์เมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยลิงก์ ลิงก์ register นะครับเริ่มแล้วนะครับเนี่ยวางใน dApp วางในที่ไหนครับเนี่ยในนะตอนลิงก์โปรนะอยู่ตรงนี้นะตอนลิงก์โปรกดเข้าไปครับ นะกดเข้าไป กดที่ตอนลิงก์โปรกดไปแล้วนะครับ มันก็จะโผล่มาหน้านี้นะครับข้างบนนี้ก็มีเหรียญนะข้างล่างนี่เราก็มากดที่ นะครับวงกลมนาฬิกานี่นะครับ อืม หน้าปัดคล้ายนาฬิกาหรืออ่ะโอเคนะเอากดที่นี่กดไปเลยครับปุ๊บ อืมกดแล้วก็มาที่นี่ แล้วเนี่ยลิงก์ที่มันติดอยู่ที่นิ้วเราก็มาวางตรงนี้นะวางตรงช่องแว่นช่อง Search of Type ยู อาร์ แอล วางเลยครับ วางปั๊บอืม วางแล้วนะครับเนี่ยวางเรียบร้อยเราก็มากดบรรทัดที่สองกดบรรทัดสีฟ้า กดเลยครับปุ๊บ <laughs> กดแล้วมันจะมาอีกหน้าหนึ่งมาหน้าหนึ่งเราก็กด enter เลยนะครับ นะอ่าถ้าจะอ่านก็อ่านนะครับโอเคกด enter มาด้านนี้ครับนี่ OXcash Private Entity โอเคนะมีชื่อของเราก็ว่าไปนะครับ แล้วกด approve เลย นะอืมตอนนี้กด approve เลยครับปุ๊บอ๋อนี่เนี่ยบางครั้งเห็นไหม นะ บางครั้งคุณไปทำแล้วมันติดขัดเนี่ย นะถ้าทำได้มันก็ดีนะครับถ้าทำได้มันก็จะดีนี่ นะครับถ้าทำได้ไม่ติดขัดคุณก็มาอย่างนี้ <laughs> นะมีเลขหนึ่งแล้วก็มีนี่มากด register เลยครับอืมถ้าลิงก์ที่หนึ่ง Register ส่งมาอย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุดก็ทำต่อเลยนะนะกด register เลย หรือบางคนก็มาเปลี่ยนเลขนะจากเลขหนึ่งเป็นเลขสิบสามก็ว่ากันไปนะครับ แต่วันนี้อ้าวถ้าเราทำเรากดนี่ แล้วเราเดินทางสะดวกก็ลองกดดู กด register เลยครับ กดปั๊บอืมมาเลยครับนี่กดแล้วได้นะ ปัจจุบันนี้นะผมทำมาแล้วเป็นเลขสิบสามก็มีนะถ้าคนไม่ได้เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใช้เลขหนึ่งลองกดดูให้ผ่าน ข้อสำคัญคือต้อง register ให้ผ่านผ่านมาแบบเนี้ยมาแล้วก็มา แล้วก็มาเลยครับเนี่ยมาจุดต่อไปสีดำๆ auto login มา auto login เลยครับปั๊บ <laughs> โอเคนะอ่าลองไปดูต่อนะมา auto login แล้วอ่าผมจะไปเปิดให้ดูดูของจริงเลยครับ ดูของจริงอ่ามาดูของจริงนะครับ มาดูของจริงกันเลยนะมาดูของจริงนะครับดูของจริงนะมา auto login อืมมาละนะนี่ของจริงเลยนะครับของจริง auto auto login ปั๊บผมกดได้เลยเนี่ยนี่นะจาก auto login มาของจริงเลยนะนี่มาแล้ว <laughs> นะครับเนี่ยของผมนะมันจะมีรหัสขึ้นมานะครับนี่เวอร์ชั่นสองแล้วนะครับ เข้าสู่เวอร์ชั่นสองเรียบร้อยแล้วนะเข้าสู่เวอร์ชันสองรหัสหกสี่ห้าเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วคุณก็มาดูเลื่อนดูครับ เลื่อนดูป้าป้าป้าอืมอืมนะเนี่ยมีนะอ่านี่มาแล้วก็มามาอ่าสล็อตสองร้อยนะครับ นี่ทำไปแล้ว เดี๋ยวจะสอนวิธีทำนะครับเนี่ยสล็อตสี่ร้อยนะครับสล็อตแรกเนี่ยเสียค่าแก๊สไปแล้วห้าสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ในขณะที่เรา register มันก็เรียบร้อยมาแล้วก็จะขาวสะอาดอย่างนี้นะครับนะแล้วก็สี่ร้อยนะครับ เราก็จะมากดตะกร้า แล้วก็ทำสี่ร้อย แปดร้อยนี่ทำไปเสร็จแล้วพันหกนะครับ สามพันสอง หกพันสี่นะครับนี่เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ายังไม่ได้ทำก็กดตะกร้ากดตะกร้าทำไปทีละ step โอเคนะครับ อันนี้คือภาพจริงนะอ้าวไอ้นี้เรามาทำกันเลยครับ มาทำกันที่นะครับ มาทำกันที่นะโอเคนะเนี่ยมาเอาละเนาะมาทำให้โชว์ให้ชมนะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาเราก็มาเริ่มทำเลยทีละ step นะครับนี่ทำแล้วทำแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ โอเคนะครับ วาง หลังจากเราได้วางนะ วางเข้าไปแล้วนะวางที่ D App นะ เอาลิงก์นะ เอาลิงก์ที่หนึ่งนะ ถ้าวางได้ทีเดียวเลยก็กดเข้าไป แล้วก็มาวางเนาะวาง วางเสร็จเนี่ยเราต้องมาหานะครับเนี่ยอยู่บรรทัดที่หนึ่ง <laughs> นะครับ อยู่บรรทัดที่หนึ่งนะครับนะเนี่ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยเข้ามานี่ auto login นะหน้าตาเนี่ยนะครับ auto login นะแล้วมันก็เข้ามานะนี่ก็นี่ก็นะแจ้งให้พวกเราทราบว่าเนี่ยเราทำแล้วเนี่ยมันจะมี Data Base เนี่ยสีเขียวๆเนี่ยนะถ้าเรากดนะกด สี่ร้อย ไปปุ๊บนะนะพอมันสุดแล้วนะก็จะมาเริ่มต้นที่นี่นะอ่าเราก็กด continue เลยครับ continue นะหลังจากที่ข้างบนเนี่ยข้างบนมันทำงานอยู่มีสองบรรทัดเสร็จเราก็มานะมา continue อ่า continue เสร็จก็จะมาโผล่มาอีกหน้าหนึ่งเป็น confirm เนี่ย confirm นะก่อนที่เราจะ confirm เนี่ยเราก็มาอ่านดูเนี่ยครับนะเมื่อครั้งที่แล้ว stage ที่หนึ่งมันหักไปแล้วห้าสิบพอมาเรามา stage สี่ร้อยเนี่ยนะมันจะไม่เสียละ <laughs> นะมันจะไม่เสีย โอเคใช่ไหมมาแล้วอืมนะแล้วก็กด confirm นะเราก็อ่านดูด้วย ต้องอ่านดูให้เข้าใจก่อนนะ ครับนี่พอ confirm มาก็ต้องมาใส่ password นะ enter password แล้วก็นะเนี่ย confirm ด้วยนะ confirm นะ confirm แล้วก็จะเข้ามาสู่อีกหน้าหนึ่งอาจจะเป็นนะพันหกนะครับ ถ้ามีตะกร้าเราก็กดเลยนะถ้ามีสามพันสองหกพันสี่เราก็กดเลยนะครับถ้ามีอ่าหมื่นสองพันแปดเราก็กดเลยนะครับยังไม่ได้ทำก็ทำอัปเดตเห็นไหมเส้นเขียวๆนะครับ กดปั๊บเส้นเขียวๆก็มา มาแล้วปั๊บมันก็จะโผล่มาอีกหน้าหนึ่งเห็นไหมการทำงานเวลาเราทำเนี่ยเราก็มาดูว่าเออมันเท่าไหร่ เสียสี่สิบสี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับเอามันนะมีค่า energy เป็นยังไงเนี่ยเราเหลือไหม bandwidth เนาะอ่ะถ้าไม่สนอะไรมากก็กด confirm เลยครับอืมตังมีพอนะครับเหรียญมีพอแล้วก็มาใส่ใส่ password ครับ ใส่เลยตึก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 แล้วก็กด confirm password กด confirm ครับนี่นะครับนะก็เป็น step สองขั้นแค่นี้เองเนี่ยนะเห็นไหมจบแล้วจบแล้วโอ้นะจบแล้วเนี่ยทำไปเรื่อยๆเลยครับทำไปเรื่อยๆนะจะไปทำที่หนึ่งแสนสองแสนสี่แสนนะแล้วก็ต่อไปนะแปดแสนนะ ล้านห้าสามล้าน ทำไปจนสุด เราก็จะมาสุดที่ stage สิบห้าหรือสล็อตสิบห้านะครับ นี่คือเป้าหมายของเรา มันก็ไปถึงพอดี <laughs> โอเค เราก็เลยได้เลขรหัสมาอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะเอาพามาโชว์นะครับ พามาชมกันนะเนี่ยเห็นไหมอืมเนี่ยมีนะบางคนบางท่านเนี่ยเนี่ยร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยก็ทำนะครับ นี่เป็นตัวอย่างเห็นไหมอืมเนี่ยก็ทำกันมาแล้วนะถ้าเราเห็นตะกร้าเงี้ยเราก็อัพไปเลยนะสี่ร้อยเสร็จก็แปดร้อย แปดร้อยเสร็จก็กดไปอีกสองครั้งเท่านั้นเองนะพันหกก็เหมือนกันกดไปอีกสองครั้งเองนะสามพันสองก็กดสองครั้งนะหกพันสี่ก็กดสองครั้งมันก็จะเสร็จนะเนี่ยคนนี้เขาก็ได้มาแล้วนะรหัสที่สองสองแปดเห็นไหมอืมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำมาให้ถึงหน้านี้เออเลข ไอ ดี ออกนะเลขเนี่ยเรามาแล้วมาแล้ว <laughs> นะครับนี่นะครับอ่านี่ยอดมาแล้วเนี่ยนะของใหม่เขามากันแล้วเนี่ยเขาเริ่มมากันแล้วเนี่ย ทีมงานเริ่มอัพตามมาเนี่ยตามมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมนี่เราไปกันแล้วนะไปกันแล้วเนี่ยนะเนี่ยก็มีขาวๆตามมานะอันนี้ก็ว่ากันไปนะอันนี้ยังไม่อัพของคนอื่นก็โอเค OXcash ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นสองก็ขอให้ไปทำความเข้าใจกดดูซ้ำนะครับ เพื่อความกระจ่างนะจดเรียงลำดับขั้นตอนให้พร้อม ถ้าใช้ลิงก์ที่หนึ่งนะ Register ใช้ครั้งเดียวจบเลยก็เป็นสิ่งดี แต่ถ้าทำติดติดขัดขัดบางคนบางท่านมีเงินน้อย ก็ต้องกลับไปดูเหรียญต้องไปเพิ่ม Energy ต้องไปเพิ่มเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมให้พอเลยครับ เตรียมให้พอ แล้วทำทีเดียวทำทีเดียวแล้วหนทางสว่างนะเส้นทางไม่ติดขัดจราจรไม่แน่นหนา คนไม่มาทำเยอะ เราก็ทำทีเดียวจบเลยตามเป้าหมายของเรา อาจจะจบที่ stage ห้าหรือ stage หก stage เจ็ด stage แปดหรือ stage เก้าหรือ stage สิบหรือเนี่ยมันยังนะบางครั้งทำยังไม่เสร็จ ครั้งที่สองก็มาใช้ลิงก์ที่สองหรือมันบันทึกอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนลิงก์แล้วนะเพราะเราได้เปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชันสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนทุกท่านขอให้โชคดีนะครับ และขอให้กดติดตามช่อง a ทู พี ที วี จะได้มานำเสนอสิ่งดีๆ ให้กับพวกเราได้รับชมกันต่อนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ